Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mind.
What? My ass.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเข็นสวัสดีครับ
Ah, สวัสดีครับ Meine Lieben, you're welcome in Wilai and Max Channel.
Welcome.
Bett machen. Jetzt machen wir unser Bett.
พ่อใหญ่กำลังอันทำความสะอาดแล้วก็จัดตรงจัดแต่งของเนาะพี่น้องค่ะ
Da.
<laughs> ข่อยก็สิยากกับพริกข่อยล่ะ
So. So. Dann runter.
Ja, machen später.
Hm?
Kein Problem.
Fertig.
Ja, wir machen gut later.
Hm?
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขสุขกัน พ่อใหญ่มากหัวเราะข่อยลืมข่อยลืมเปิดกล้องข่อยนั่งเว้าข่อยข่อยเด็ดไปจนหมดจนเคิงแล้วพี่น้องจ้าข่อยลืม <laughs> ข่อยลืมสตาร์ทอันวิดีโอ <laughs> ข่อยเก็บได้เป็นกระปุกพู้นแล้ว
Crazy. He's crazy. Bala bala.
<laughs> อันเด็ดไปจนว่าหมดแล้วมาเหลียวเบิ่งอ้าวลืมเปิดจนกดสตาร์ทวิดีโอพี่น้องค่ะจนเก็บเก็บจนได้หลายแล้ว คือว่า อันเราปล่อยให้กิ่งมันหลายโพดเนาะพี่น้อง ปล่อยให้กิ่งมันหลายโพดแล้วก็ปล่อยให้ใบมัน มันหกน่ะจ้ะมานี่ก็สิใบมันหลายใบมันมันหกโพดแล้วอีกอย่างหนึ่งอันแหนงแตกออกมาเท่าใดเราก็เก็บไว้แหมพี่น้องเราเอาไว้หมดต้นหนึ่งหกแหนงเจ็ดแหนงพี่น้องข่อยบอกว่าให้เราปลูกดอกอย่าปลูกทอมันซาแล้ว ผู้อื่นเฮียนอื่นเขาได้เก็บอัน เขาได้เก็บหน่วยแดงแล้วพี่น้องอยู่นี่ยังเขียวอยู่เขาเรียกว่าจักสิปลูกไปเฮ็ดหยังเราบ่ฟังนี่ล่ะบอกยากบอกผู้เฒ่าบอกยาก <laughs> เนาะพี่น้องเนาะอันสิเด็ดใบมันออก เด็ดมันออกไว้ ก็สิอยู่บ้านแค่จักมื้อสองมื้อนะคะมาฮอดกะ สิอยู่บ้านแค่มื้อหนึ่งหรือสองมื้อ แล้วก็สิเดินทาง ไปฮัมเบิร์กสิที่รักฮัมเบิร์กเชีย ฮัมเบิร์กเฮียเว้ยว่าซั่น <laughs> เพิ่นน่ะค่อยค่อยดึงออกจนหมดแล้วค่อยบ่ได้เปิดกล้อง บ่ได้เปิดสตาร์ทวิดีโอพี่น้องค่ะ ดกคักทั้งดกทั้งงามแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดได้มันมันบ่ได้มันบ่ได้กินหน่วยแดงดอกพี่น้องค่ะมันต้อง วิไลก็สิเด็ดไว้ซื่อๆ เด็ดแล้วก็สิเอาหน่วยดิบมัน หมู่ใด พอนั่นก็ เด็ดออกก็สิเอาหน่วยดิบมันนั่นไว้เนาะ นี่จ้ะมัน บอกแล้วว่าบ่ให้ปลูกแล้วเบิ่งแหน่พี่น้องมันแตกแหนงเต็มอยู่ แหนงน้อยๆแน่ๆเต็มอยู่แตก เสียดาย สิหักถิ่มซื่อๆก็เสียดายเม็ดพริก เอาไปกินได้เนาะจ้ะ แล้วปล่อยให้มันงามโพดแหมพี่น้องคะปล่อยให้มันงามมันมีแต่ใบมันเต็มอยู่ ใบมันเต็มเลย เราบ่เด็ดใบเด็ดหยังออกแล้วเบิ่ง โอ้นี่ อันต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งแตกแหนงรวมหมดทั้งหมดเจ็ดแปดเจ็ดแปดกิ่งพี่น้องคะจักเราจงไว้หยังกระดอกกระเดียแต่ว่าเราก็บ่ได้ดอกเนาะเราปลูกเราก็อยากให้วิไลได้กิน เขาก็อยากเฮ็ดให้วิไลน่ะค่ะวิไลก็รู้อยู่แต่หั้นว่า ปล่อยไว้มันก็ไม่ได้ค่ะพี่น้องค่ะโอ้หนาวก็สิมาแล้ว เพิ่นน่ะกิ่งเต็มอยู่ Arbeiten. <laughs>
Immer nur ich muss arbeiten.
Diese Achtung, die da. Du hast andere innen vorher. <laughs> อีเหียเอา
Ah. Es ist noch schwerer.
Aber finden, ja.
Es ist noch schwerer.
Schau.
Bin doch für Leo zuständig, nicht für Grünzeug.
ยามซื้อของเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลบ่อยากไปถ่ายเอาในห้างหรือว่าในซุปเปอร์ค่ะ ก็ก็ซื้อของแบบว่าพ่อใหญ่เลาก็บ่ห้ามแต่ว่าพ่อใหญ่เลาว่าเอาดีที่สุดที่ที่ที่สิบ่ถ่ายในในร้านมันค่ะเบิ่งนี่ได้รองเท้ากันเบิ่งให้กันใส่สีเหลืองพี่น้องเอ้ยซื้อไปค่อยซื้อใส่สีเหลือง Ist so?
Stimmt.
What?
Das war ein Kotelett. Das war ein Kotelett mit, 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 mit Stiel, mit,
แพงเนี่ย
mit billigen. Na, ist okay.
โอเค
Ist okay, Peter.
อือฮะ
Wollte bloß nicht Falsches zahlen.
พ่อใหญ่นิสัยคือข่อยพี่น้องค่ะ ถ้าซื้อของแล้วราคาบ่ตรงกันในบิลเฮาเบิ่งเฮาเบิ่งหม้องบิลที่มันอ่านั่นมันถูกบัดพอมาเบิ่งในบิลแล้วพ่อใหญ่เป็นคือข่อยข้อยสิเช็กอยู่บ้านเฮาคือกันข้อยสิเช็กซะก่อนถ้ามันบ่ตรงในบิลข้อยก็ไปทวงจังซี่แหละค่ะพ่อใหญ่น่ะนิสัยคือกันกับข่อยเลยเสื้อไว้กันฝนค่ะช่วงเที่ยฝนตกอืมโอเคพี่น้องคะสิบอ่า
Reis.
elf elf Monate
Elf Monate habe ich keinen Reis gegessen. Erst heute gibt es wieder Reis und Thai Food.
ผัดอ่ากะหล่ำดาวพี่น้อง ค่ะแล้วก็ทอด
Thai Food.
ไข่
Thai Food und
บ่ค่อยเมื่อยพริก อันนี้ อันนี้พริกเพิ่น
vom Garten. Fresh vom Garten.
อันนี้พริก
Frisch vom Garten.
ข่อย <laughs> ย่าผมกาจนกินง่ายๆมื้อนี้ มาพี่น้องคะกินข้าวนำกัน อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
Euro akzeptieren
ดู
Sehr gut.
und eine Zeit von
โอเค
dreiundvierzig Sekunden. Okay, das sind zwei kräftige Sprünge.
กินก็กินส้อมเนี่ยพี่น้องค่ะแล้วกินส้อมแล้วบ่กินช้อน
Sekunden vor für fünfzehntausend.
เอาครับพี่น้องค่ะกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อค่ะ อาหารไทยที่เยอรมันวันนี้ <laughs> ทอดไข่กับผัดกะหล่ำดาว
Gemacht, ne?
เกือบสี่เดือนไม่ได้กิน
Kopfballtor, genau. Deswegen denke ich, dass das vielleicht sogar die Frage ist.
Prost, you're welcome in Deutschland. Herzlich willkommen in Deutschland wieder.
Verzögerter Anlauf, kurz vor Dings, das war ja dann immer umstritten, ob er noch stoppt oder nicht.
Für die nächsten drei Monate.
Und dann hat er sie
มากินข้าวนำกันพี่ น้อง
Einmal hat er einen verwandelt und hat dann direkt den Mittelanstoß ins eigene Tor bekommen, weil er nicht direkt, weil er nicht
Wo ist mein
Das
rechtzeitig zurück war.
war's
Du hast völlig recht, das war
Ja, das
Und damit bist du bei
Ja,
ja. Nein, mein
zweitausend Euro. Super, hast du gemacht. Es geht weiter. Frage fünf, die letzte, definitiv. Vielleicht machst du hier den
Nein,
Korb voll. Was
Ja.
Danke dir.
Jakob Schick im Jahre neunzehnhunderteinunddreißig als erster auf den Markt?
Ist doch klar.
Danke dir.
Den Elektrorasierer, die Kaffeemühle oder das Tandemfahrrad?
Bitte gern. Danke.
Ja, ich denke, das Tandemfahrrad gab es vielleicht früher schon. Kaffeemühle, denke ich, wird es auch früher gegeben haben. Wenn es eine elektrische wäre, hätte ich die vielleicht genommen. Ich würde ahnen.
einunddreißig?
Elektrorasierer.
Okay, gute, gutes sich annähern.
Ich würde sagen, Tandemfahrrad.
Ist A richtig. Dann ginge Farshad tatsächlich mit zweieinhalbtausend Euro der Maximalsumme ins Finale. Das hast du richtig gut gemacht. Ich glaube, es gibt dir noch mehr Selbstbewusstsein, denn jetzt geht's gegen die Elite.
So, jetzt gibt's wieder Videos aus Deutschland.
So, zweieinhalbtausend Euro hast du richtig gut gemacht, mein Lieber. Jetzt äh,
Jeder muss lernen,
anders als im normalen Gefragten
Videos auf Deutsch zu sprechen.
mitbekommen haben, gegeneinander, du und die Elite. Eine sechzehn